Baby, let me see it. I just wanna
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมวิวฟิปฟับกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนนาทีบาปกับ สาม ท่ามหัศจรรย์เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Viewfibfub channel ของผมด้วยนะครับ ซึ่งท่าที่เราจะใช้หลอกนะครับ ทั้ง สาม ท่าก็จะประกอบไปด้วยท่าแรก ท่า Elastico ท่าที่สองไขว้สามร้อยหกสิบ องศา และท่าสับขาหลอกรัวๆ ซึ่งทั้งสามท่าเนี่ยเราไม่ได้ใช้ตลอดการเล่นในสนามนะครับผม แต่เราจะใช้ในเฉพาะช่วงเวลาที่บีบคั้นหรือช่วงเวลาที่สำคัญนะครับ เช่นจังหวะที่ จะถึงนาทีสุดท้ายนะครับ ช่วงที่จะหมดเวลาแล้วนะครับผม หรือว่าเป็นช่วงที่เราเนี่ยเพิ่งลงไปนะครับ แล้วโค้ชเนี่ยกำลังมองเราอยู่เลยนะครับ จังหวะนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราทำได้เนี่ย มันจะทำให้การเล่นของเราเนี่ยดูง่ายขึ้นมากเลยนะครับผม ซึ่งผมก็จะมีเทคนิคง่ายๆนะครับที่จะสอนนะครับ ซึ่งท่าทั้งหมดเนี้ยผมเคยสอนไปในคลิปก่อนๆแล้วนะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยจะมาทำการย่อนะครับ ให้เราเนี่ย นำไปฝึกกันนะครับ เพราะสามท่าเหล่านี้เป็นท่าที่เราเนี่ยสามารถใช้ในช่วงเวลาเวลาบีบคั้นได้นะครับผมท่าแรกนะครับก็จะเป็นท่า elastico นะครับผม ก็จะใช้ การแตะฟุตบอลนะครับ แตะฟุตบอลเบาๆนะครับ ผมก็คือแตะจาก ด้านข้างเท้าด้านนอกนะครับผมแล้วเราก็จะแตะข้างเท้าด้านในนะครับ คือเป็นการเริ่มจากการแตะบอลเบาๆก่อนนะครับเนี่ยครับเริ่มฝึกจากแตะหนึ่งสองเข้าไปแบบนี้ครับใช้แตะใช้แตะเข้าไปแบบนี้ก่อนนะครับแตะเบาๆนะครับผมจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการ แตะในลักษณะที่รวดเร็วนะครับ ออกและเข้าไวๆนะครับผม ออกแล้วก็เข้าไวๆแบบนี้นะครับผมครับตอนเราเจอคู่ต่อสู้เนี่ยเราเลี้ยงเข้ามาเนี่ยเราแตะแตะไปไวเนี่ยแน่นอนครับ มันเนี่ยก็จะเป็นท่า elastico ได้นะครับผมเมื่อเราเนี่ยทำการฝึกจนชำนาญเนี่ยมันก็จะเป็นในลักษณะที่เราเนี่ยแตะเหมือนว่ามันเนี่ยเป็นจังหวะเดียวเลยนะครับผมซึ่งการฝึก ที่จะช่วยให้ทำให้เราเนี่ยแตะได้ไวเนี่ยมันคือการฝึกข้อเท้านะครับผมเราจะฝึกข้อเท้าโดยการทำขาตรงๆแบบนี้นะครับแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะขยับเฉพาะข้อเท้านะครับผมเนี่ยในลักษณะแบบนี้นะครับ ขาตรงๆนะครับผมแล้วก็สะบัดข้อเท้าอย่างเดียวนะผมเนี่ยในลักษณะแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยได้ฝึกข้อเท้าได้นะครับแล้วเรามันจะทำให้เราเนี่ยสามารถทำท่า elastico ได้แบบเนียนตาเลยนะครับ ซึ่งท่านี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยเอาไปใช้ในช่วงเวลาที่บีบคั้นเนี่ยแน่นอนครับคู่ต่อสู้เนี่ยเขาก็จะงงไปเลยนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยจะนึกไม่ถึงเลยนะครับ ว่าเราเนี่ยจะกล้าใช้ท่านี้นะครับผม และท่าที่สองนะครับคือท่าไขว้หลอกสามร้อยหกสิบองศานะครับผมท่านี้เนี่ยเราก็จะเริ่มจากการเราเนี่ยฝึก ทำการแตะบอลนะครับก้าวขาไปข้างหน้าเนี่ยแล้วก็ทำการแตะลูกฟุตบอล โดยใช้ข้างเท้าด้านในนะครับ แตะและจากนั้นเนี่ยเราก็จะหยุด ในลักษณะใช้ข้างเท้าด้านนอกนะครับตบลงกับพื้นแบบนี้นะครับผมเนี่ยครับในลักษณะแบบนี้ครับแตะปุ๊บแล้วก็ตบหยุดลงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวแตะลงแล้วก็หยุดแบบนี้ก่อนนะครับ ผมเนี่ยครับ แตะลงหยุดแบบนี้ก่อนนะครับ แตะหยุดนะครับใช้ข้างเท้าด้านนอกเนี่ยตบลงกับพื้นนะครับผม แล้วพอตอนเราสามารถทำได้แล้วนะครับเราก็จะเปลี่ยนจากการที่เราเนี่ย ตบลงกับพื้นแบบนี้นะครับผมเป็นในลักษณะที่เราเนี่ย แตะนะครับให้บอลเนี่ย มาข้างหน้านะครับผมเนี่ยครับ จากที่ตบกับพื้นใช่ไหมครับเราเปลี่ยนนะครับเป็น ใช้การแตะ แตะเนี่ยให้บอลเนี่ยมาข้างหน้านะครับผมเนี่ยครับต้องฝึกทำนะครับไม่สามารถเราเนี่ยไม่สามารถทำได้ภายในครั้งเดียวเลยครับมันต้องฝึกนะครับแต่มันเป็นท่าเขาเรียกว่าท่ามหัศจรรย์นะครับที่เราเนี่ยถ้าเราถ้าเราเนี่ยสามารถทำได้แล้วเนี่ยแน่นอนครับคู่ต่อสู้เขาคิดไม่ถึงแน่นอนนะครับว่าเราเนี่ยจะทำท่านี้นะครับ นะครับ ล็อกไปนะครับ แล้วท่าที่สามนะครับก็จะเป็นท่าสับขาหลอกรัวๆนะครับผมท่านี้เนี่ยก็จะเป็นเบสิกจากการสับขาหลอกเลยนะครับโดยที่เราเนี่ยจะทำการสับขาหลอกหลายๆครั้งนะครับผมซึ่งในที่นี้เนี่ยผมแนะนำให้สับขาสามครั้งนะครับผมเราเนี่ยจะเริ่มจากการสับขาครั้งเดียวก่อนนะครับก็คือการเดี๋ยวผมจะแนะนำเริ่มจากการสับด้านขวาแล้วไปด้านซ้ายนะครับในลักษณะแบบนี้นะครับขวาปุ๊บไปด้านซ้ายแบบนี้นะครับผม นี่ครับ ซึ่ง การสับครั้งเดียวกับการสับสามครั้งเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะเหมือนกันนะครับคือมันจะเป็นการเริ่มจากด้านขวาแล้วก็ออกด้านซ้ายนะครับเป็นลักษณะเหมือนเราสับครั้งเดียวนะครับก็คือออกในทิศทางเดียวกันนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับนี่ครับสับหนึ่งครั้งใช่ไหมครับปึ๊บออกซ้าย สับขวาออกซ้ายเหมือนกันแล้วคราวนี้เราจะเริ่มเป็นสับสามครั้งนะครับผม นี่ครับหนึ่งสองสาม ออกซ้ายเหมือนกันนะครับผมเพราะสมมุติว่าเราเนี่ยไม่แยกประสาทให้ดีเนี่ยเราเราสับสองครั้งเนี่ยแน่นอนครับ เราก็จะไปในทิศทางที่เราเนี่ยต้องการจะไปนะครับผมสับแค่สองครั้งเนี่ยแต่เราต้องการจะเลี้ยงออกไปด้านซ้ายแน่นอนครับผม มันก็จะได้เป็นเราออกด้านขวานะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องแยกประสาทให้ดีนะครับ สับ ให้ได้สามครั้งนะครับจะเป็นท่าที่ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยเขาเกิดการสับสนอย่างมากเลยนะครับผม ซึ่งแน่นอนครับรูปแบบนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะทำไมโค้ชวิวทำไมถึงสอนแบบนี้สอนให้นักเตะฝึกเลี้ยงความสามารถเฉพาะตัวไปเนี่ยแต่ในรูปแบบนี้เนี่ยเป็นจากประสบการณ์ที่ผมเคยสัมผัสมานะครับคือเมื่อจังหวะที่เราเนี่ยได้รับจังหวะได้รับโอกาสในการลงสนามแล้วเราไปเจอสถานการณ์ที่เราเนี่ยสามารถเล่นหนึ่งต่อหนึ่งกับคู่ต่อสู้ได้เนี่ยแล้วเราเนี่ย ได้บอลเราได้บอลจากเพื่อนเนี่ยแทนที่เราเนี่ยจะทำการเล่นในท่าที่จะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยสับสนเนี่ยแต่ปรากฏว่าเราเนี่ยก็ทำการเซตบอลคืนกลับไปโดยที่เราเนี่ยไม่สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงในการเล่นที่ดีได้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นในการเล่นในลักษณะแบบนี้เนี่ยมันอาจจะเสี่ยงถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยฝึกบ่อยๆกับสถานการณ์แบบนี้ฝึกบ่อยๆเนี่ยแล้วเรามาเจอสถานการณ์นี้เนี่ยแล้วเราไม่ลืมที่จะใช้ท่าพวกนี้แน่นอนครับสมาธิของเราเนี่ยมันก็จะอยู่กับการเล่นท่านะครับเล่นท่าว่าเราเนี่ยจะใช้ท่าในลักษณะแบบนี้ทำให้เราเนี่ยลืมความกดดันในสนามนะครับที่ว่าเราต้องจับ ส่งให้ไม่เสียบอลแต่ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยฝึกท่าเหล่านี้พอตอนเราได้บอลจากเพื่อนเนี่ยเราจะทำการคิดที่จะเล่นท่าเหล่านี้โดยที่เราเนี่ยจะลืมคำว่าเสียบอลไปได้เลยนะครับและเราเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเล่นเป็นธรรมชาตินะครับเราสามารถหลบคู่ต่อสู้ไปได้แบบง่ายดายเลยนะครับผมนี่นะครับ ลองไปฝึกกันดูนะครับไม่ยากอย่างที่คิดนะครับแล้ววันนี้ผม Viewfibfub ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ